Brahmagupta เมื่อตัวเลขไม่ได้มีแต่จำนวนเต็มบวก ผู้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับเลขศูนย์และจำนวนติดลบ Brahmagupta นะครับเกิดที่เมืองพิลมานะครับทางตอนตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย โดยเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสนใจทางในด้านของดาราศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ เขาได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าหอสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เมืองอุจเจนทางตอนกลางของประเทศอินเดีย ผลงานของเขานะครับในด้านของคณิตศาสตร์แล้วก็ดาราศาสตร์นั้นมีชื่อว่าพรหมภูตานตัง คันทักไทยกะ และกราหณะกรัชยนะ โดยผลงานของเขานะครับรวบรวมความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์และก็ดาราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในเชิงพีชคณิต ผลงานในเชิงเลขคณิต และคอนเซ็ปต์ที่สำคัญนะครับอย่างตัวเลขศูนย์และจำนวนติดลบนะครับ โดยที่ Brahmagupta นั้นมองว่าจำนวนเต็มบวกนั้นเรียกว่าโชค และจำนวนติดลบนั้นก็คือหนี้ แนวคิดทางคณิตศาสตร์ของ Brahmagupta นั้นได้เปิดไปสู่การทำความเข้าใจเกี่ยวกับจำนวนที่ไม่สามารถจะเข้าใจได้ด้วย common sense ของคนในอดีต อย่างจำนวนติดลบและจำนวนเต็มศูนย์ นำความก้าวหน้ามาสู่คณิตศาสตร์ในโลกตะวันออก
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ